บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัดกับความทันสมัยของศูนย์บริการและโชว์รูมจำหน่ายคูโบต้า
ไปเราไปด้วยกันพี่น้องทุกท่านชาวไร่ชาวนา
สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบทับสี่ หมู่ สาม ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เครื่องยืนยันในความมาตรฐาน เป็นศูนย์บริการมาตรฐานสยามคูโบต้า มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับ ห้า ดาว รับรองโดยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด แผนกขายพนักงานมีความสามารถให้คำปรึกษาในทุกด้านแก่ลูกค้า แผนกบริการพร้อมดูแลลูกค้าและแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าตลอดเวลา ความพร้อมด้านสินค้าที่โชว์รูมของบริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด เรามีความพร้อมในสินค้าทุกแบบของคูโบต้า และอุปกรณ์ต่อพ่วงครบทุกชนิดไว้บริการลูกค้า นอกจากการให้คำปรึกษากับลูกค้าทางบริษัทได้ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ สามารถให้คำแนะนำด้านการเงินการออกรถ การวางแผนการประกอบธุรกิจ เพื่อเป็นแนวทางที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า คลังอะไหล่บริษัทจะมีภาพอะไหล่แต่ละชิ้นให้ลูกค้าได้เลือกดู และสามารถค้นหาในระบบคอมพิวเตอร์ได้ ในขณะที่ในคลังสินค้าก็มีอะไหล่มากตามความต้องการของลูกค้า เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในทุกวัน บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด เราใส่ใจดูแลลูกค้าทุกคนอย่างดีในทุกพื้นที่เมื่อลูกค้าเกิดปัญหา ทีมช่างจะเดินทางไปดูแลลูกค้าเพื่อแก้ไขปัญหาในทันที เป็นสิ่งยืนยันในการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ดุจญาติมิตรและสมาชิกในครอบครัว บริษัทได้มีการจัดอบรมสินค้าทุกชนิด เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับลูกค้าในการใช้งาน เช่น รถขุด รถแทรกเตอร์ รถเกี่ยว รถดำนา รู้วิธีการใช้งาน ตลอดจนวิธีการดูแลบำรุงรักษา และให้ฝึกปฏิบัติจริง ที่สนามฝึกของบริษัท เพื่อสร้างความชำนาญในการทำงานอย่างแท้จริง ศูนย์บริการของบริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ทีมช่างที่ผ่านการอบรมมาตรฐานการให้บริการ โดยสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด มั่นใจในความชำนาญและมาตรฐานการดูแล กิจกรรมคูโบต้า Service Day ออกให้บริการลูกค้าของคูโบต้าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า ได้จัดงานการเปิดตัวสินค้าในทุกครั้งเมื่อมีสินค้าใหม่ งานเปิดตัวรถขุด บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด มีการร่วมมือการทำงานอย่างใกล้ชิดกับสมาคมชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาล สร้างเสริมประสบการณ์ให้กับทีมงาน เดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด เพื่อให้ทุกคนได้เห็นระบบการทำงานที่ดีเยี่ยม มาตรฐาน และความก้าวหน้าของเทคโนโลยี กิจกรรมขอบคุณลูกค้า
สิงห์บุรี ติดการไฟฟ้าที่สิงห์บุรี
มีโอกาสต้อนรับผู้บริหารมาเยี่ยมชมโชว์รูมที่มาตรฐานของคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด ความใส่ใจดูแลของบริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัดต่อลูกค้าทุกคน กิจกรรมการออกไปให้ความรู้เกษตรกร เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้กับลูกค้า ในด้านงานด้านการดูแลสังคม บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด ได้มีการร่วมกิจกรรมกับสังคมอย่างสม่ำเสมอ และสนับสนุนในด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ คูโบต้าแม็กซ์จำหน่ายรถมือสองคูโบต้าผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานในราคาแบบประหยัดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้า ด้วยการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด คุณสะอาดคำก้อน แม้จะอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ก็เลือกที่จะมาใช้บริการที่บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด
ก็การให้บริการก็ดีครับมีปัญหาอะไรก็โทร แจ้งทาง คูโบต้าสิงห์บุรีแล้วก็เดี๋ยวทางคูโบต้าก็จะจัดส่งช่างมาให้ถึงบ้านเลย
<laughs>
การใส่ใจดูแลล่ะ
ดี
ทางร้านเรื่องอะไรเป็นไงเรื่องอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเลยนะ
จ้ะ
อืม <laughs> อ่า
นานแล้วจ้ะ
นานแล้วนะแล้วเวลาเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยติดต่อทางร้านสะดวกไหม
สะดวก
อ๋อที่ที่นี่มันมีความประทับใจหลายอย่าง คือการบริการหนึ่งการบริการ แล้วก็สอง การดูแล ดีมากครับคูโบต้าและให้ความสนิทชิดเชื้อเหมือนพี่เหมือนน้อง ถ้าจะซื้อคูโบต้ามาที่คูโบต้าสิงห์บุรี
บอกได้เลยว่า เขา
เวลาอะไหล่ไม่มีก็มาใช้บริการที่นี่ครับ ที่นี่ให้บริการดีนะครับอะไหล่ก็ครบ
ขอบคุณน้องพี่ ที่ใช้ทุก
นะครับ แล้วก็อย่างแบ็คโฮที่ซื้อไปใหม่เขาก็บริการถึงที่ ได้ดีเลยครับเขาบริการถึงที่เลย แล้วก็ service พร้อมตามอายุการใช้งานนะครับ ก็คือประทับใจพูดง่ายๆนะครับ ประทับใจที่นี่นะครับทำงานได้ดีมาก
ฟ้าที่สิงห์บุรี
ก็ประมาณแปดเก้าปีเลยครับ
เก้าปีแล้วนะ
ครับ
ใช้อ่ารถอะไรของคูโบต้าอยู่ครับ
ก็เหมือนเดิมทีมใช้สี่ห้า สี่ห้าศูนย์แปดเนาะแล้วก็มาสี่ห้าดีไอ
ครับ
แล้วมาเปลี่ยนเป็นห้าสิบ
อืม
ครับ
การใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเปรียบเทียบก็สองอย่างนี้ผมว่าห้าสิบนี้คล่องตัวกว่า
อืม
ดีเยี่ยมนะครับ
อืม
สอบถามประจำ
อืม
เราโทรมาหาประจำว่าเป็นไงมั่งอะไรเป็นไงเขาให้ติดต่อกลับเลยผมก็หรือว่ามันรถไม่เป็นไรก็แค่ปรึกษาเฉย
ครับ
ครับ นี่เขาก็แนะนำให้ทางบางทีช่างเขาก็วิ่งเข้ามาดูให้เลย คือว่าบริการเขาดีเยี่ยมครับ แล้วก็คือเราติดต่ออะไรเขาก็ดำเนินการให้เราหมดทุกอย่างครับ
อะไรบ้าง
โอ้โห <laughs> ยอมรับเลยครับคูโบต้านี่เป็นแทรกเตอร์ที่ใช้งานดีที่สุดเลยครับ จุดการเสียก็น้อยลงเพราะที่บ้านเนี่ยใช้รถทุกยี่ห้อเลยครับ รถแทรกเตอร์นะครับสามสี่ยี่ห้อได้แต่ที่ประทับใจก็คือของคูโบต้าใช้ทน แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไวคล่องตัวครับ คุยกับเกษตรกรนะครับเรื่องการแนะนำไปคูโบต้าสิงห์บุรีก็คือ มีส่วนลดของการบริการมี การ บริการหลังการขายนะครับเป็นสิ่งที่ดีและคูโบต้าสิงห์บุรีมีจิตใจที่ เอื้อเฟื้อกับเกษตรกรทุกเมื่อครับ
ก็ต่างเล่าขานเป็นตำนานของคูโบตา
บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีของเรานะคะ ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าคูโบต้า เพื่อให้บริการดูแลรับใช้ท่านอย่างเต็มที่ นโยบายของเราที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคือคนสำคัญของเราค่ะ เรามีทีมงานที่เข้มแข็งพร้อมที่จะดูแลรับใช้ท่านอย่างเต็มที่ เรามีทีมฝ่ายที่ปรึกษาการขาย ให้คำแนะนำท่านเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับงานของท่าน สามารถจะแนะนำท่านเรื่องการ เงินที่ว่าท่านสามารถจะจ่ายแบบสบายๆนะคะ เรามีทีม ช่างบริการหลังการขาย ที่พร้อมจะเข้าไปหาท่านได้ทุกเมื่อเมื่อท่านติดต่อมีปัญหาต่างๆ เราจะไปเยี่ยมเยียนท่านสม่ำเสมอนะคะ แม้แต่เรื่องฝ่ายอะไหล่เราก็มีอะไหล่ครบครัน พร้อมให้บริการได้อย่างเต็มที่ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่แผนกอะไหล่นะคะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าเราจะดูแลท่านได้อย่างดีที่สุด และก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจคูโบต้าสิงห์บุรีตลอดมา เราให้สัญญาค่ะว่าเราจะดูแลท่านเหมือนอย่างญาติมิตรพี่น้องอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยศักยภาพของบริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด ทางด้านความพร้อมในตัวสินค้าของคูโบต้า การดูแลหลังการขาย การใส่ใจลูกค้า ดูแลลูกค้าดุจญาติมิตร เหมือนคนในครอบครัว การเข้าถึงและจริงใจต่อลูกค้าของผู้บริหาร ความไว้วางใจของลูกค้า จึงเป็นย่างก้าวที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะเติบโตต่อไป พร้อมดูแลบริการลูกค้าทั่วจังหวัดสิงห์บุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ให้ลูกค้ามั่นใจว่าคิดถึงคูโบต้า ให้มาที่บริษัทคูโบต้าสิงห์บุรีจำกัด
ต้องศูนย์คูโบตาเชิญพี่น้องมาคูโบต้าสิงห์บุรีเชิญพี่น้องมา คูโบต้าสิงห์บุรี